พร้อมลงเรือใช่ไหมคะ เกาะกระดานนะคะ จังหวัดตรังค่ะ 14 ชีวิต 14 ท่าน ได้แล้วจ้า
ลงไปอาจจะเยอะ ใจพร้อม แล้วงอก ใจพร้อมกายไม่เท่าไหร่ ใจพร้อม
กายพร้อมใจพร้อมนะคะ
สู้พี่สุกายก็ทั้งกายและใจสู้
เรือ เรือ
ที่สูในที่เราจะให้ฝากกระเป๋าคนเลย
เออ ให้เราขึ้นเรือ เอาขึ้นรถ เอาพ่อ <laughs> นี่ อ้าว จะไปแล้วคุณอดิเทพ คุณจิรภา
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ
พร้อมจะขึ้นเรือ พร้อมนะคะ เออ เดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นก่อน พร้อมนะคะ ทะเลตรังนะคะ จะไปเกาะกระดานค่ะ ท่าเรือปากเมงนะคะ จังหวัดตรัง